ทำจากอะไรคะ
ข้าวข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าหรือเปล่าบางเอามาตำเคยเห็นวิธีการทำ
ข้าวเจ้า
อืม
ต้องกินกับแต่อ
อ่ากินกับเตอ
อ่า
ใช่ ที่ญี่ปุ่นมีไหมมีคล้ายๆกันไหม
อ่ะบิดนั่งบิดนั่งบิดนั่งกับคนนี้ก็ได้นั่งกับคนนี้
ใช่แต่ทำจาก
มาไอศกรีม
น้ำตาล
อ่า
น้ำตาล
อืมมันหวาน
หวานมาก
แต่ตะกี้บอกว่าจะให้แกะไหม
อืมหวานมาก แต่อันนี้ไม่ค่อยหวาน
เอาให้ให้ดีให้แบบไหน
อืม
อืม โออิชิ
โออิชิ
อืม <laughs> โออิชิ
อะไรวะ
อ่ะให้แบบไหนให้ให้ให้ของที่ดีๆ
อร่อย
โออิชิยังเข้าใจได้อ๋อ
ให้ของ
What is bacon?
โบแบบก็ไม่ใช่อะก็เบก็
อ๋อที่ว่าเขาใส่ในในดูไบนี่เหรอ
โบแบบก็
อืม
เอ๊ะไม่เหมือน
เอ่ออันนั้นเขาใส่ได้แล้วดาว
นี่
นี่ยปั้น
อันนี้คืออะไร
มินิเปียนา
เค้ก
เปียนา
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 ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
เปียนานี้กับกับไอ้นั้นแล้วกับ
กูบากุลิง
ปากูเล
ไม่ใช่กูบากุลีรสชาติหนึ่ง
เนี่ย
อันนี้คืออะไร
อ่า
พอเลย
ไป กาโต้
อะไรนะ อากาศ กาโต้ Ada satu satu dah ni seh.
ไหม
Ada Anissa.
ไม่ใช่
Kartu ini.
ไม่ใช่ไม่ใช่กาโต ขนมเปียกปูนเนี่ย
มันเป็น
อะไรเงี้ย
Bapak tiga.
ไม่ใช่
ขนมเปียกปูนใช่ไหมถ้ากาโตจะเป็นจะมินิแซ่
ได้ละ กาโตอีกแบบหนึ่ง
ไม่รู้
จะมินิแซ่
อ่ะอันนี้เจเม่อันนี้
เชแม่
พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่เมะ
รู้จักเพราะว่าอร่อยชอบ
เจ็บไหม
ใช่ทำกับถั่วเดี๋ยว
เจเม่
ขนมร้อยอย่าง
ขนมร้อยปีร้อยอย่าง
อันนี้ไม่เคยกิน
มีร้อยอย่าง
เคยทำโครงงานไง ขนมร้อยปีอร่อยร้อยอย่างที่บ้านยะกัง
ให้ดีให้ดี ประกันเนี่ยประกันเนี่ยประกันเนี่ย
อืม
ก่อนจะมาเป็นตลาดน้ำสิ่งที่น่าตกใจก็คือมีขนมที่มีส่วนผสมของข้าวเหนียวหกสิบกว่าอย่าง
เขิน
โอ้
เขินจะให้
แต่ถามว่าในพื้นที่มีนาข้าวเหนียวไหม
ไม่มี
ไม่กินเหรอ
เมื่อก่อนมีนะสมัยเด็กๆนั้นที่ปัตตานีเคยมีนาแบบไม่ใช่มีนานั่นแหละแต่ว่าเขาจะแบ่งว่าแปลงเนี้ยปลูกข้าวเหนียวแล้วก็ที่เหลือคือปลูกข้าวเจ้า
อืม
แปลงที่ปลูกข้าวเหนียวก็คือไว้ทำลายโยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำไม
ไว้ทำแรงงานต่างๆแต่แค่ผืนเดียวที่เขาจะปลูก
บิดบิด no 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 บิดบิด
อ่า
ข้าวเหนียว
สิบเปอร์เซ็นต์
ฮับบิบฮับบิบ
ใช่
แต่ถามว่าทำไม
Lagi sampai di
มีขนมที่เป็นปุโระเยอะมาก แค่ปุโระดปอปุโระปากีปุโระอะไรเยอะแยะมากมาย
อ๋อ เยอะเยอะเป็นสิบปุโลละ
อ่าแล้ว ทำไม ยังไงสี
เออเนาะน่าคิด
อ่าที่ปัตตานีวัฒนธรรมปัตตานีหาได้สิบร้อยสิบสามอย่าง
ขนมที่จากปุโลนี่
อ่าที่เป็นอาหารการกินที่มีปุโระเป็นส่วนผสม เอาเอ็นนายก็ไม่กินปุโระตุปะกับ อ่าบตายุโร
ใช่
แต่คนปัตตานีเป็นเรื่องปกติ
อ่าไหนนี่หันมา
ไปสังเกตอะ
ไหนมีดมา
Topak dengan buah petai juga.
ไอ้ไร
วันนาย
เคยเห็นเขากินแต่เรากินไม่เราไม่ชอบปตาจิโร่ไง
เออเราเราก็ไปกินไม่เป็น
เราไม่ชอบปตาจิโร่แต่ว่าเขากินรายเยอะมันจะมีปตาจิโร่
อ่า อืม
ของเราจะกินทูซูอันนั้นจะกินซูมานนี่แล้วก็กูลาแล้วก็ซามาอิเกะซามาโยอะไรพวกนั้นเลยแล้วก็
อืม
ดู
ไอ้นั่นสอซามาลาดอน
ถ่ายรูปเมื่อไหร่มาจะมาแบบนี้ทันที
ปตาจิโร่กินไม่เป็นเราไม่ชอบ
รู้ขนม นี่อันนี้ร้อนๆอ่ะ อันนี้ร้อนๆอ่ะ เดี๋ยวกินได้
เจ๊แม่
เอากินเร็วไม่เอา
เซ
เอ๋
มันหวาน
อ่ะ
ร้อนๆแก
นี่คืออะไร
แบกเกอร์
อ่าตัวนุกแกแค่ตัวร้อนๆอันนี้มันต้องกิน
อืม
นี่ก็โอเค
แบบร้อนๆอันนี้บางร้อน
อ่า อ่าละละละ
เอออันนี้เขาสิ อย่าลงโพสอย่าลงเฟซก่อนนะ
ๆเต็มปากอยู่นี่
ไม่ใช่ ลงเฟซนี่ไม่ได้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขา เขาหานาโอมิอีก <laughs> ยิ่งช่วงนี้ช่วงช่วง ของเวทก่อน
มันหวานญี่ปุ่น
อ่ากลับมาปังกันปะ
สี
มันอะไรนะมันหวานญี่ปุ่นอ่ะ จะคล้ายๆอ่าชื่ออะไรนะ
さつまいも
มันหวานญี่ปุ่นน่ะ
さつまいも
อืม
芋さつまいもใช่ไหมคะ
อ่า ประมาณนั้น
อืม
แต่เนี่ยมันผสมแล้ว แต่ถ้ามันมันม่วงญี่ปุ่นจะอร่อย
มะม่วงญี่ปุ่น
เผา
มันเผา
อ๋อ
แต่พี่หวานจริงๆอร่อย
อร่อย
อืม
รสชาติเป็นไง
โอเค
โอเค
มันเป็นมัน
มะพร้าว
นาโอมิอร่อยทุกอย่างเลย
แล้วก็เป็นข้าว
มันกับมะพร้าว
กินละมาก็ยัง มันของมะพร้าว
อืม มันมันหัวมัน มะม่วงอะ
ใส่กะทิด้วยเหรอบัง
กะทิ
แต่ชื่อแปลกบลบะ
กินดีๆอย่าอย่า
บลบะ
หืม
บลบะ
บลบะ ไม่รู้ไม่เคยได้ยิน
แถวนี้เองนะ
รูบะ
ไม่ใช่เชอที่อื่น
อ๋อไม่เคยเห็นไงก็เลยถามบลบะ
รูบะเป็นขนม
ไม่ชื่อเขาบลบะ
ที่นี่
local เลย
ขนมเด็กที่นี่
ที่นี่
บลบะไม่
บางอย่างมันมี
บ้านไม่ไม่มีนะแถวรถสอบไม่มีขนม
อืม
เดี๋ยวรู้สอบไม่เคยเห็นเนาะ
นี้ อืม เนี่ยเพิ่งเคยเห็น
เอา
เคยเห็น
ครั้งแรก
ไม่เคยเห็นครั้งแรกใช่ไหมอืม
ไม่
ผม ผม ผมสนใจตุปาตาตูมิ ไอตูมิฮิเกตูมิ
ก็ก็ตูมิเซียกับ
มีแค่นราธิวาสนะครับ
ก็ใช่ไง
ตูมิเลยครับ
ตูมิ ตูมิเราก็ทับศัพท์ไปเลยนะ
ตูมิครับเอาเชียก็เรียกตูมิ
อืมเพราะ มันไม่ใช่ฉูฉี่นะ
ใช่คนละเรื่องนะ
ไม่ใช่
อ่าตูมิตลอดตูมิ
ซูชิมันมี
อ่า ต้มส้ม แล้วนี่เด็กเดียวนี้ไม่ไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างแกงส้มงาซามาปดะมาเซปดะ
Nasi pedas.
Ulang suku tak suka.
อ่า
อ่า lain tu.
อันนั้นแยกแยกได้แยกแยกได้
Nasi pedas lain
อ่า มาเซปดะ lain
อืมอืม
แกงส้ม lain อ่า
โอเคอันนั้นโอเคอันนั้นอันนั้นละ
อ่า
ไอ
โอเคเข้าใจอันนั้นแยกแยะได้
ไอ
Gula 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 Sayur gula.
ไซกุระ
อืม Ada pula tise.
กุละกุละที่อยู่ต้นมะพร้าวเอ้ยต้นยางไง
อ่ากุละกุละกับอะไรกุละ
Oh, pula tise.
อ่า
Lah sisi wate nyek wate wate to.
อะแต่ต่อ
Ada lah ha gula sisi.
Kulat tise, sayur kulat tise. Orang panggil gula, orang panggil sayur.
ไอ ไอต้มส้มไหม
Sayur.
อ่าใช่ sayur tadi bang dia sayur.
ที่เขาต้มกับใบชะมวงไหม
อ่า
ต้มส้ม
ใบชะมวงอ่ะ
อ่า
เออนั่นแหละสักอย่าง
Daun eh apa daun song.
ดาวดาวสกันนี่
แต่ชะมวงไม่ใช่
Au gapo panggil tahu apa?
kalau kesung tu
Song, cuk song ke.
Kesong lain.
อ่ะกูจะก็ซ่องไหน
kesung dengan kasing.
Lah kan ni
Kasing.
ดาวดาวสกันเนี่ยให้ยอดมันเนี่ยเรามาต้ม
อ่าไอ้นั่นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
เป็นเรื่องอะไรปะ
นี่ไง ผมพยายามมนก่อนพยายามพยายามบิ้วครูสังคมเนี่ยให้ทำคศสี่คศสามเนี่ยกับอาหารท้องถิ่น
อืม
แต่ปิโยปายโยในการหาข้อมูลถามว่าทำได้ไหมได้มาจากไหน
ไม่รู้ที่มา
ขอที่มาที่ไปคือถ้าเอาถึงก็ไม่มีไม่มีบันทึกไม่มีอะไรใดๆ
ปองาต้มส้มเคยกินที่พัทลุงใช่ไหมอะยก็
วางมงลูกนะ
มีดาวสการนึงใช่ไหมแล้วก็เอามาต้มเนื้อวัวแล้วก็เลยบอกว่าเอ๊ะได้เหรอเราไม่เคยกินไงพอกินแล้วแบบมันอร่อยก็
Dong
มันจะมัน
ถามว่า แล้วแบบใบมันก็กินกับเนื้อก็แบบทำไมบ้านเราไม่มีนะเราไม่เคยกินอร่อย
อืม
บ้านเราไม่มีพวกอาหารแบบนี้เอามาคนไทยชอบทำนะใช่ไหมต้มชะมวงนะ
อร่อย นี่ไงสิ่งที่เราสิ่งที่เราน่าสนใจ
เราทำไม่เป็นไงหรือเปล่า
น่าสนใจวิธีการทำเอากันจริงๆอ่ะผมบอกkita yo yo pandai tanak nyo
น้องไม่ใส่ขยะ
tanak nyo dengan dengan sate
อืมอืมอืม
มันจะเป็นกุลาแบบไม่ใช่กะทิแท้ๆอ่ะคือแบบมาซอมาซอมาซอลาโดดูลูตุ
มาสลา
แบบตูมี
อ่าตุมีลาโด
แบบ ฮ่าคือจะไม่ได้ใช้กะทิแบบสดๆนั้น
อืมอืมอืม
หรือไม่ก็ได้ได้พอซายโยน้ำใสๆก็คือขมิ้นข่าอะไรพวกนี้ไปเลยแบบซีเงไปเลยอ่านั่นแหละคือมันน่าสนใจไงซุปนี่ก็ทีหลัง
เมื่อก่อนมันจะมีซีไงก่อนซุป
Molek ni เสียวตกอะลูก
มันความความเปลี่ยนผ่านไง
Ye singgah ye do, singgah ye.
อ่า
Singai putih
Ada
Yang putih dah.
tak ada singai kuning. Ha.
Kalau kuning itu ปลา
ก็ ต้มต้มข่า
ก็ใช่กับปลานะซีไง kuning ไง
อันนั้นต้มข่า
อ่า
ส่วนใหญ่
กาลูกาลูภาษาแต่แต่ต้มข่า
อืม
แต่ถ้าซีแงนนี่ต้มขมิ้นใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่สิมันมีใส่ขมิ้นกับไม่ใส่ขมิ้น
อ่า
ถ้าใส่ขมิ้นก็คือบางเขาจะทำกับปลา
อ่า
ถ้าไอ้น้ำขาวๆมีปลาด้วยมีไก่ด้วยมีปลาหมึกอันซีแง
อืม
สลัดแน่แต่
แต่กุ้งไม่เคยกินนะซีแง
Singgah lemak.
เสียหมอ lain
ต้มข่า
หม้ออีก
อ่าอ่า
ต้มข่าคล้ายๆต้มข่าต้มข่าแหละsinggah lemak.
ต้มข่าแหละเขามาสุกะทิ
อืม
ปะ
ฮะ
Gemih
กลุ่มนี้คล้ายๆหอยนะ
Gemih หอยหอยแม่น้ำตุ Ya ada etok, ya ada gemih.
อ่าอ่าอ่า
อ่า
Badah.
อ่า แต่พอตอนนี้ยาดอก็ตัวซอลากีหอยหอยหอยควายtu หอยตาควาย
Merah badak.
Gapo pada?
บาเด
Badai.
Badai badai.
บาเด
Ah, badai.
บาเดมันจะอยู่ในคลอง
Ah, นั่นแหละ badai ปะหอยตาควายtu ada kat tani banyak ah. Yom ke gone. Gone lain pula. Gone kecah. Ha, payah aja.
หอยตาควายปองบาเดดอกอ่ะ
Ya badai so lagi.
แผ่น
Ha.
เป็นแผ่น
สปีชีส์ใกล้เคียงกัน
อ๋อ
ยอยอเดเดบาเดยอยจะเรียวๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เหมือนตาควายเลยกลม
เออไม่รู้จักเรา
ก็ปูยูก็นัวมันเยอะอะไรมันได้ฮะบ้านเรานี่กระจายอ่ะกระจายงานเน่อ่ะ
กระจาก็มีหลายแบบไปกระจายอีกนะ
บอกว่า